มึงจะใช้เนยจืดหรือเนยเค็มอะ
เนยจืดเดียว
เอกเอาแสนกอง
ไปทำอะไรตอนนี้กำลังไปทำอะไรครับคิด
ให้ลูกเพจนะครับ
ใส่ทำไมเราบอกเปิดรายการเลย
อ๋อสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเพจพามครับก็ช่วงมัดใจสาวครับวันนี้เราได้ชาวเพจนะครับมาช่วยซื้อกับข้าวกันเมนูเป็นข้าวผัดกระเทียมเบคอนสูตรบาร์บีคอน
เกงขาดเนี่ย
เฮ้ยเป็นสไตล์
เฮ้ยเป็นโอ้โห
แนวเด็กแนว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยพี่ไปดึงเขาเดี๋ยวเขาไม่ได้กลับบ้านหรอก
โอ้มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยดังแก๊กเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยพี่เบิร์ด
กางเกงตัวหนึ่งกับมิตรภาพมึงเอาอะไรมึงเอาอะไรมึงถามมึงหน่อยเก๋มึงจะเอาอะไรกางเกงกับมิตรภาพมึงจะเอาอะไร
ดู เอาเสื้อกล้ามด้วย
จะฉีกกันจะขาดกันเลยไหม
เสื้อกล้ามด้วยเนี่ยเสื้อกล้ามด้วยกูดึงง่ายนะ
ไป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 เย็นแล้วเดี๋ยวทำคลิปไม่ทันเดี๋ยวแสงหมดไปเร็วๆ
พี่เลือกเอากางเกงตัวหนึ่งเท่าไหร่กับมิตรภาพระหว่างเราอ่ะ
ไป
สุดกว่ามึงเขายังไม่ดึงใส่กูเลยเบิร์ด
ดูดิ ขาสวย
นี่มึงดู
สุดกว่ามึง
เขายังไม่
เขายังไม่ดึงใส่กูเลยนี่ ดูป้ากระบะ
แม่งพอดีเลยเหี้ย
แน่สุดกว่ามึงเขายังไม่ดึงใส่
ไม่ว่ากันนะ
ว่าเหี้ยเรามาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเข็มกัดตลาดดิ
มาแล้ว
แฟนเพจเราฟันผุแล้วทำไมเราต้องเจ็บปากตามไปเลยอะ
เกี่ยวอะไรแฟนเพจกัน
แลกสารแลคโตบาซิลลัสอะไรมาเปล่า
เอาอะไรมาพูดอะไร
หลอกล่อแฟนเพจไอ้เหี้ยยอด follow กูหายไป60 คนเลยกูงงหายไปจากไหนเนี่ยชอบเหลือเกินเนี่ยหลอกแฟนเพจเนี่ยน้องแจงเขาเลิกติดตามเมื่อก่อนเม้นทุกคลิปเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้หายไปเลยไม่เคยมาเม้นไม่อะไรเลย
มึงพูดไป
ล่าสุดใครนะแอนอีกเนี่ยแอนหลังๆเริ่มไม่คอมเมนต์แล้วกูสงสัยอยู่แล้วเนี่ย
มึงพูดไปเยอะๆมึงพูดไปเยอะ
อ่ะกูพูดเรื่องจริงไม่ได้ กูพูดเรื่องจริงไม่ได้
มันก็ยิ่งพูดมันก็ยิ่งเข้าแหละ
ไม่เข้าอะไรทั้งนั้นอะกูทำงาน
อาการมีดูอาการมีอาการ
กูไม่มีกูไม่เคยยุ่งกับแฟนเพจกูไม่อะไรกูขอเลยเก๋กูขอเลย
กูรอนี่นะ
รออะไรลงไปดิ
ลงเฮียอะไรไปอย่างเงี้ยไปไง
ไปอย่างนี้แหละไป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 
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวกูรอ
โอ้
ทำคลิป
นี่แหละ
โหพี่แฟชั่นเดี๋ยวนี้เขาตามกันไม่ทันหรอก
เก๋
มึงซื้อของกัน3
ตลาดแถวเนี้ย
คนไม่พอ เอ้ยเอาแล้วเดินไม่ได้
ไปไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวลงแป๊บเดียว
ปิดรถกันเถอะ
เร็วเร็วเร็วสิ
มาลงช้ามาไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เฮ้ยเก่งพอ เฮียพวกนี้ก็เล่นอะไรไม่รู้บ้ามีเข็มกัดเปล่า
ไม่มีครับ
หรือว่าปิด
ไม่ต้องปิดหรอกลูกเท่
แน่
เห็นไหมป้ายังบอกว่าเท่เลย
ไปแล้ว
เอ้ย ดึงอะไรตั้งหนาเนี่ย
เก๋หญิงหญิงเก๋หญิง
โอ๊ยไอ้สัตว์คอกูเหี้ย
หญิง
โชคขาดแล้วเนื้อ
ไม่ขาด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 
มึงเดินไปเลยมึงเดินไปเลยมึงยุ่งกับกูนะมึงดึงจังเลยเนี่ยฮะ
มึงยินเลยแล้วน่ะ
มึงเดินไปสิกูจะ
ไม่เอากูก็ระแวงเหมือนกันแล้ว
เสื้อมึงจะไปซื้ออะไรมึงก็ไปซื้อป่ะ
มองหน้ามัน มองหน้ามัน
เฮ้ย
มองหน้า
อะไรนักหนาเนี่ยพวกมึงอ่ะ
มีเบคอนขายไหมจ๊ะ
เสื้อคอย้วยเชียว
ที่อะไรก็หานึกว่ามีเรื่องไอ้สัตว์เขามองเต็มตลาด
อันไหนเอ่ย
ไม่ใช่
เบคอนเบคอน
แม่งขายขี้หน้าเพจหมดดู
ไอ้นี่น่ารักนี่ Angry Bird Angry Bird
ดู
อันไหนพี่ลอง
ดูจักรแล้ดิ
Angry Bird เท่าไหร่พี่
ขายขี้หน้าเพจใส่เสื้อจักรแล้ขาด
กิน Angry Bird อ่ะ
ไม่เอาไม่กินแล้ว
เร็ว
พี่มีเข็มกัดป่ะครับ พี่มีเข็มกัดติดตัวมาป่ะครับมีเข็มกัดติดตัวมาไหมพี่ ไม่มีเลยเหรอ
พี่ชายผมแต่งตัวจัดไหมพี่
จัดค่ะจัดว่า
เก๋ไปอีกหลายร้านเลยต้อง
มึงก็ดึงเหี้ยอะไรกันนักหนา ปอกเข็มกัดเขาเนี่ย เอาไอ้ที่ไปไกลปะ มึงเอามันไปไกลสิมึงเอาไป มึงเอามันไปไกลเลย
ทำไมต้อง
แกล้งแม่งมากแม่งก็ใช้อำนาจหัวหน้าไอ้เหี้ยเอะหักตังค์หักตังค์หรือไม่จ่ายตังค์มั่งแหละอะไรแล้วน่าจะสนุกสนุก ดูเนี่ยเขามองกันเต็มตลาดเลย
เล่นนี้เล่นหน่อย
ดึงมาดึงมาล่ะกูดึงมาล่ะ
พี่เก๋จ่ายตังค์หน่อย10
ไม่เป็นไร
บาท
เท่าไหร่
10 บาท
เอามึงเอาที่เบิร์ดดิ
10 บาท เดี๋ยวพี่เก๋ช่วยจ่ายตังค์หน่อย10 บาท
ขอบคุณค่ะ
เร็ว
ไอ้เบิร์ดโอ๊ยไอ้เบิร์ดจ่ายไอ้เบิร์ดจ่ายแล้วไง
อุ้ยอุ้ย
เดินไปเดินไป
เนี่ยพี่เขาขำบอกว่าเสื้อซื้อที่ไหน
ซื้อไหนป้าจะไปซื้อมั่ง
อันแน่
น่าอุ้ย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 
เอาเลยไหมถอดให้เลยไหมเอาไหม สวยมากเลยเสื้อ
ฮะ
สวยไหมสวยอันนี้พี่บอกสวยมากพี่บอกอยากเห็นว่าสวยมากๆ
สวย ไม่ต้องถ่ายป้านะถ่ายคนนี้ป้าแก่แล้ว
นี
นี่
ดัดฟันมาด้วย มีแฟนหรือยังจ้าแม่ค้าจ๋า
ยังไม่มีมีแต่ผัวจ้า
เอ๊ะ
มีแต่คนทั้งตลาดมีแต่คนมีใจพี่เก๋มองพี่เก๋คนเดียวเลยอ่ะ
เฮียมึงคิดว่ากูอายไหมล่ะมึงคิดว่ากูอายไหมเนี่ย
เนี่ยมีแต่คนมีใจเนี่ยเขามองอยู่แล้วเนี่ยนี่เห็นไหมเขาชอบเขายิ้มให้เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยพี่มองเลยพี่มองแล้วบอกเสื้อ
เห็นไหมเนี่ย
เอา20
เนี่ย
เร็วๆเหอะ
ทั้งตลาดมีใจพี่หมดเลยเนี่ย
อันนี้จะเอาไปทำอะไรนะ
ผัดกับข้าวไง
เดี๋ยวมีใครเริ่มได้
เอาข้าว
เข็มขัดเอวลอยที่เอวลอยมัน
พูดไม่จำบอกผัดกับข้าวผัดกับข้าว
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเรียบร้อย
อุ้ย
โอ้พี่ตัว500เนี่ย
แล้วมึง ของกูเท่าไหร่มึงไม่รู้ของกูเท่าไหร่
พี่
สบาย
โอ้โหพี่ เหี้ย แล้วมันดึงเสื้อกู
โอ้โห
ดึงเสื้อกูทำไมโอ้โหแล้วไม่มีเสื้อกลับบ้านเลยในตัวเดียวขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยเนี่ย
อุ้ยหัวนมเห็นหัวนมไม่เอาปิด
โอ้โหนมตั้งด้วย เออมันต้องไปด้วยกันเลย
มาเนี่ย มา
เรียกกูนึกว่ามัน
มึงจะใช้เนยจืดหรือเนยเค็มวะ
เนยจืดเดียว
เอกเอาแสนกอง
โอ้โห โอ้โหกระโดดใหญ่เลย
พอแล้ว
จะทิ้งอยู่แล้วเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆแล้ว หลังๆไม่ค่อยได้ใส่แล้วสีเหลืองอะ ใส่แต่สีดำ
ทำไม
เอานะ เล่นกันขำๆแล้วรู้แหละเดี๋ยวเราจะมีอะไรนะที่
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปแจกไปบริจาคเสื้อกันดีกว่า
เดี๋ยวเรา จะบริจาคเสื้อมือสองให้กับน้องๆนะฮะที่ขาดแคลนนะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้าแฟนเพจหรือใครมีเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วไม่ใส่แล้วเนี่ยส่งมาให้พวกเราได้เลยนะเดี๋ยวจะทิ้งที่อยู่ไว้อีกทีหนึ่ง
เออ
inbox มาดีกว่านะ inbox มาดีไหมแล้วจะทิ้งที่อยู่ให้
นี่คือเล่นเล่นกันเลอะเทอะแต่สุดท้ายเดี๋ยวเข้าทำประโยชน์หน่อยนะ
ใช่ใช่
อย่าไปทำตามนะเปลืองเสื้อ
อย่าไปทำตามอ่ะ
บอกว่าเสื้อทุกตัวนะมีค่า
ทำไมฮะ
ทำไมพูดอะไรกูฉีกออกหมดแล้ว
เปล่าฉีกเยี่ยมจะฉีกอะไรกูอีก
นึกว่าเหมือนจะเล่นอะไรกูก็รอมึงอยู่เนี่ย
ไม่มี
เหมือนกูรู้นะว่ากูอยากจะทิ้งอยู่แล้วในตัวเนี้ย